มุมข่าว..เยาวชนวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและที่สำคัญวันนี้ผมพามาดูน้องๆที่เรียนในสายอาชีพนะครับน้องๆที่นี่นะครับเขาสามารถประดิษฐ์นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้และที่สำคัญนะครับน้องๆเหล่านี้นั้นสามารถนำผลงานเหล่านี้ไปประกวดและก็ได้รับรางวัลในระดับชาติน่าสนใจมากเลยครับ น้องๆนักศึกษาทีมเห็ดโคนกิโลละ 1,500 ซึ่งเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ในงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษากำลังสาธิตการทำงานของหุ่นยนต์ที่น้องๆเยาวชนจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีช่วยกันคิดช่วยกันสร้าง โดยการแข่งขันดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งในงานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาที่จัดขึ้นทุกปีเพื่อให้น้องๆนักศึกษาได้แสดงความสามารถในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เรียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และทีมของน้องๆเหล่านี้ก็ยังได้เข้ารอบในการแข่งขันทั้งประเภท ABU Robocon เข้ารอบ 40 ทีมสุดท้ายและประเภทหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย อีกทั้งยังคว้ารางวัลเทคนิคยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันมาด้วย
ชื่อจริงนายภาสวีธัญญะเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ เป็นหุ่นยนต์ ตามกติกาของ ABU ครับ เป็นส่งเข้าการแข่งขันก็จะมีของ ABU เป็นการกติกาโยนห่วงให้เข้าแท่นนะครับ แล้วก็มีของเทคนิคการแพทย์ครับ ก่อนที่จะริเริ่มก็ต้องดูกติกาก่อนครับว่ากำหนดมาให้จุดประสงค์เพื่อทำหุ่นยนต์ แบบไหนครับ โดยมีการริเริ่มว่า รู้จักจุดประสงค์เนี่ยให้ยิงห่วงให้ลงแท่นนะครับ แล้วก็ดูเทคนิคว่าเราจะใช้อย่างไรเพื่อจะให้ห่วงเนี่ยไปลงแท่นได้ตามกติกาครับ โดยจะมีกติกาและ มาตรฐานกำหนดไว้ครับ ระยะขอบเขตของหุ่น ระยะขนาด แล้วก็ แรง การส่งห่วงเพื่อจะให้ไปลงแท่นเนี่ยครับ เมื่อได้ข้อสรุปมาแล้วเราก็จะมาทำการวิเคราะห์ปรึกษากันครับ แล้วก็ออกแบบ ว่าหุ่นของเราเนี่ยจะเป็นในทิศทางไหนเพื่อให้ตอบจุดประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ครับ ปัญหาก็มีตามสไตล์ของการแข่งขัน ABU แล้วก็มีรื้อถอนประกอบซ่อมทุกทีมครับ ส่วนตัวที่ผมแข่งมานี่ก็มีเรื่องแบบ ปัญหาของขนาดของหุ่น มีขนาดของขนาดเกินบ้าง ระยะไม่ได้ติดถังลมยังไงต่างๆครับ ก็วิธีการแก้ไขก็ปรับไปเรื่อยๆครับ ให้ทันเวลากับการแข่งขัน
สวัสดีครับ ชื่อนายพงศกรชาคิมครับ ชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ รางวัลที่ได้มานะครับ เป็นรางวัลชมเชยอันดับที่ 5 รางวัลเหรียญทองครับ แล้วก็จะมีรางวัลเทคนิคยอดเยี่ยมนะครับ ที่เราได้มา ก็จะมีอาจารย์ของจากช่างเชื่อมนะครับ ทางช่างเชื่อมโลหะ ก็จะมาช่วยขึ้นโครงให้ครับ ขึ้นโครงสร้างให้ แล้วก็จะมีอาจารย์ของช่าง เทคนิคนะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาก็จะมาช่วยในการเรื่องบอกการเขียนโค้ดต่างๆ การเขียนโปรแกรมครับคอยช่วยสนับสนุนในการ support เขียนโปรแกรม ครับ ก็จะมีแบ่งเวลาหลังเลิกเรียนครับ ก็สมมุติถ้าเลิกเรียน5โมงเย็นนะครับ ก็จะแบ่งเวลามาทำก็อาจจะเลิกประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงซัมเมอร์ปิดเทอมก็มาทำกันครับ ก็ไม่ได้แทบไม่ได้หยุดเลย
ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าหุ่นยนต์ของน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันที่ว่านี้ ประเภทแรกก็คือหุ่นยนต์ ABU Robocon หรือ Asian Pacific Broadcast Union Robocon ซึ่งจะเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม การแข่งขันก็จะดูเรื่องของเทคนิค นวัตกรรม กลไกต่างๆ โดยที่เห็นจะเป็นหุ่นยนต์ที่จะมีความสามารถในการโยนห่วงไปยังเป้าหมายนะครับ ส่วนหุ่นยนต์อีกประเภทหนึ่งก็คือหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ ซึ่งจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการส่งยาให้กับผู้ป่วย แล้วกลับมายังจุดเดิมได้ ซึ่งเราจะเห็นในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาด ก็จะมีการนำหุ่นยนต์ประเภทนี้มาใช้ เพื่อช่วยบริการทางการแพทย์ครับ
คือรางวัลที่ได้มาเนี่ยก็คือมันก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยนะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากรางวัลเนี่ยก็คือประสบการณ์ที่นักเรียนที่ผู้ประดิษฐ์หุ่นยนต์เนี่ยของทุกวิทยาลัยนะไม่จำเป็นต้องของเทคนิคกาญจนบุรีอย่างเดียวนะครับ ได้แสดงความรู้ นะครับได้แสดงความรู้ได้เอาความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์เนี่ย มาประกอบเป็นหุ่นยนต์ และก็นำไปแข่งขันเพื่อที่แสดงความสามารถ อีกประการหนึ่งคือประสบการณ์ที่เขาได้รับ นะครับเมื่อ เราเรียนจากที่นี่ พอเราไปแข่งขันปั๊บเราจะไปเจอเพื่อนต่างสถาบัน ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เพื่อนต่างสถาบันเขาได้ใช้ วิทยาลัยอื่นเขาได้ใช้ เพื่อที่จะกลับมา เอามาเรียนเอามาศึกษาเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป หุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรเทคโนโลยีชั้นสูง ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย หุ่นยนต์เนี่ยมีบทบาทมากในวงการอุตสาหกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นพวกที่ทำหุ่นยนต์เนี่ยก็จะเอาประสบการณ์ที่ได้นะครับ เรื่องของความรู้เรื่องของเซ็นเซอร์ เรื่องของโปรแกรมต่างๆนะครับ เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคต ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับให้มาทำหุ่นยนต์หรือสิ่งประดิษฐ์กัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันสร้างประสบการณ์ให้เราได้เยอะมากๆนะครับให้เยอะมากๆเลย แล้วก็ มันเป็นใบเบิกทางในการทำงานในอนาคต เพราะว่าเมื่อเราแข่งขันเราได้ประสบการณ์ เราได้เกียรติบัตรผ่านการแข่งขันมาแล้วเนี่ยเมื่อเราไปยื่นให้กับ บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการ พิจารณาเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องของการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับก็เป็นใบเบิกทางเพราะว่านักศึกษาหลาย ๆ ท่านที่ทำหุ่นยนต์เนี่ยนะครับก็ได้ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้นในสถาบันที่ชั้นนำของประเทศ หลายท่านแล้ว
ส่วนสำคัญที่ช่วยต่อยอดความคิดของน้องนักศึกษาก็คือ การสนับสนุนและผลักดันจากครูอาจารย์ ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เช่นการแข่งขันในแต่ละปีจะมีหลักเกณฑ์ที่ต่างกันไป ซึ่งต้องคอยปรับแนวทางเพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อทีมของนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละครั้ง และหาแนวทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางงานสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับทางงานอยู่ในฝ่ายแผนความร่วมมือ นะครับ ให้ นำเอา ความรู้ของเด็กมาประยุกต์ นะครับซึ่งมันจะมีสองอย่างนะครับที่ได้นำมาประยุกต์ก็คือเรื่อง เอาความรู้มาทำประยุกต์ของไม่ว่าศาสตร์ทางช่างยนต์ไม่ว่าศาสตร์ช่างกลช่างเชื่อมช่างไฟช่างอิเล็กมารวมกันนะครับกว่าจะเป็นหุ่นยนต์ได้ สิ่งที่ภูมิใจหนักก็คือว่า ครูผู้สอนที่ได้มีความมุ่งมั่นได้เสียสละเวลาของตนเอง ในการดูแลนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้ ให้ สามารถวิวัฒนาการสามารถประยุกต์ พลิกแพลงนะครับมันเป็นโอกาสอันหนึ่งนะครับถ้านักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีได้มีโอกาสเข้าร่วม ก็จะเห็น มิติใหม่ๆ เห็นทีมอื่นเห็นนวัตกรรมอื่นๆที่เราบอกเอ้าไอ้นี่ก็ทำได้เหรอไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถต่อยอดได้ จริงๆแล้ว ในโลกปัจจุบันเนี่ย เรียนอะไรก็ได้ครับแต่เรียนต้องมีอาชีพ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของเยาวชนที่เลือกเรียนสายอาชีพ ที่เขาค้นหาตนเองเจอ และเลือกในสิ่งที่ตนเองถนัดนำความชอบ ความรู้ และการปฏิบัติจริง เช่น นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ฝึกฝนมา ก็จะช่วยต่อยอดให้น้องๆเหล่านี้ มีอาชีพที่ใฝ่ฝันในอนาคต หรือหากเลือกเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการต่อยอดไปสู่อนาคตของน้องๆได้ครับ ครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าการเรียนนั้นไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น เรียนไปด้วยฝึกทักษะวิชาชีพไปด้วย เมื่อเด็กๆเหล่านี้จบภาคการศึกษาไปแล้วก็จะมีทักษะมีวิชาชีพติดตัวไป แล้วก็นำความภูมิใจมาสู่ตนเองและสถาบันการศึกษาได้ด้วยนะครับ